คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ลุยแหลก Channel อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยังอยู่ในจังหวัดราชบุรีนะฮะ เป็นร้านที่บอกเลยว่า มันมหัศจรรย์ตรงที่ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะถามว่าก๋วยเตี๋ยวจะมหัศจรรย์ตรงไหน มันก็คือก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดานั่นเองนั่นคือก๋วยเตี๋ยวโอ่งราชบุรีนะ ซึ่ง ไม่ใช่ว่าเอาโอ่งใหญ่ๆมาทำแต่ว่าชามมันจะแบบประมาณแบบใหญ่มากแล้วก็คนเยอะมาก แบบว่ามันไม่มีที่นั่งอ่ะตอนนี้คนเต็มเลยคนเยอะมาก ซึ่งเอ่อเราก็จะเข้าไปดูกันแบบว่า หาที่นั่ง ดูดิดูดิคนเยอะมากคนเยอะมาก เยอะแยะ นี่เราจะยืนเราจะยืนแบบว่า ให้ดูน่าสงสารแล้วให้เขาหาโต๊ะให้หรือว่า เราจะต้องรอคิวรอคิวแล้วแบบว่าแต่จริงๆเรา เราต้องทำตามกฎของเขาเขาเข้าแถวรอกัน แต่เราจะทำตามกฎด้วยว่าเราจะไปแซงคิว ต่อให้แซงก็ไม่มีที่ด้วย ฮะ นะร้านนี่ถึงแล้วนะฮะก๋วยเตี๋ยวโอ่งแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตลาด มันก็จะเป็นตลาดนะอันนี้ข้างหน้า เรา เป็นก๋วยเตี๋ยวโอ่งที่แบบว่า อ่ะจองแล้วอ๋อเจ้าของร้านชื่อคุณหมวย คุณหมวย หมวยนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องไปคำไหนต่อนะคุณหมวย อ่ะ คุณอ้อมนะฮะเจ้าของร้านกับคุณหมวยแต่ตอนนี้เราจะยืนกดดันคุณอ้อมเราเจอคุณอ้อมแล้วแต่คุณอ้อมมาอยู่ในครัว คุณอ้อมเนี่ยอยู่ในครัวนี่คุณอ้อมคนนี้เลยนะแล้วเราจะยืนกดดันตรงนี้เราจะถ้าพี่ไม่ออกมาเราจะปลดแอกเราจะประท้วงกันอยู่ตรงนี้นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อม
ใช่ค่ะ
พี่อ้อมนะฮะนี่ก็เป็นเจ้าของร้านที่โทรมาจองโต๊ะไว้
ค่ะ
นะครับพี่พร้อมจะให้ผมนั่งตรงไหนได้บ้าง เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวนะเราทำเขาก็ต้องเข้าแถวแต่เราแซงคิวขอบคุณมากครับผมไปเราไปลุยกันเลยเราแซงคิวนะฮะขอบคุณพี่อ้อมนะครับ อันนี้ก็โอ้โห โอ้โห นี่โอ้โหนี่ตรงนี้เลยโอ่ง
นี่คือไซส์อะไรนะ
ไซส์อันนี้ยังไม่ไซส์ใหญ่อันนี้ไซส์กลางใช่ไหมพี่
สายกลาง
ไซส์กลาง
ใหญ่กว่านี้ไหม
ใหญ่กว่านี้มันจะเป็นแบบแบบแบ่งแบบถ้วยใหญ่นะ เอาเอาใหญ่ที่สุด รับผิดชอบกันด้วยนะทีมงานนะกินกันด้วยนะ อ่ะเอาไซส์ใหญ่เดี๋ยวไซส์ใหญ่เพราะว่าเขาจะมีแยกเป็นนี้เป็นเส้นเส้นเล็กเส้นหมี่มีโยกก็คือเป็นแถวนี้แล้วละอันนี้พี่อ้อมมาให้จองโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเรามานั่งกันตรงนี้โอเคคุณหมวยนะตอนนี้ผมอยู่กับคุณหมวยนะครับ ใหญ่ที่สุดเลย
เอ่อถ้าเป็นเซตใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นเซตสี่จะเป็นจัมโบ้สองใจนะคะ ตัวน้ำซุปนี่เลือกได้สองน้ำค่ะ น้ำฟรีห้าโอ่งค่ะถูกฟรีสามจ้ะ
อ๋อ
เส้นเส้นเส้นสามค่ะจากห้าเส้น
โอ้โห
เซตนี้จะคุ้มค่ะพี่
เอาไหวกันนะไอ้ไอ้น้ำนี่คือเป็นน้ำกินใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำดื่ม
โอเคน้ำดื่มไม่เท่าไหร่ สามแถวนะเส้นสามแถวนะให้หมดนะเซตใหญ่เลย
น้ำมันมีเย็นตาโฟมีต้มยำ เอาโอ่งข้างล่างนี้ได้ไหม
โอ่งใหญ่เลยพี่มีน้ำเอ่ออะไรบ้างครับไอ้น้ำซุป
น้ำซุปเลือกได้นะคะ พี่เป็นน้ำตกน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟไก่ตุ๋นมะระจ้ะ
ต้มยำ แล้วก็
น้ำตกไหมคะ
น้ำตก น้ำตกนี่คือขึ้นชื่อเลยใช่ไหม
ใช่
มา ไหวนะต้องไหวนะ
น้ำดื่มนะคะเอ่อมีห้าโอ่งนะคะ
น้ำดื่มมี
มีลำไยมะตูมกระเจี๊ยบเก๊กฮวยชาดำโอเลี้ยงเป๊ปซี่ค่ะ
จัดไป
เอาเก๊กฮวยมาหมดเลยพี่ ได้ป่ะหรือว่า
เก๊กฮวยก็หมดแล้วจ้ะ
เก๊กฮวยหมดแล้ว
เก๊กฮวยหมดเก๊กฮวยหมดกระเจี๊ยบหมดชาดำหมด
เหลือลำไย
เป็นเป๊ปซี่ได้ปะ
เป๊ปซี่โอเคเป๊ปซี่ได้เลยไม่ใช่ปัญหา มาเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะครับขอบคุณครับ โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดไอพีทมันกินหมดได้ไงวะ พีทอีแหลกกินไปหมดได้ไงวะ เฮ้ย
หมดไหม
ไม่หมด
หมดไหม
หมดป่ะ ทีมงานใส่หน้าว่ะ เฮ้ยต้องหมดนะต้องหมดต้องหมดลองลอง โอ้โหดูดิ โอ้โห
ยังยังมาไม่ครบ
อันนี้ ฮะอ๋อเส้นเหลือเส้น อันนี้
ตายแน่
อันนี้ฝั่งนี้เป็นน้ำตก ฝั่งนี้เป็นน้ำตก ฝั่งนี้เป็นต้มยำ
พี่พี่บอกเหลือเส้น
เส้นขอเป็นชุดเดียวได้ไหมแบบแถวเดียวพอ
อยากอยากพูดอะไรอยากพูดอะไร
อยากจะพูดอะไรเหรอ
อยากพูดอะไร
อยากจะพูดว่า กินกันหมดไหมเนี่ย มันจะหมดไหมเนี่ย นี่ห้าคนนะทีมงานทั้งหมดห้าคนนะ มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดามันเป็นก๋วยเตี๋ยว อ่ามาแล้วนะเส้นตอนนี้เส้นตามมาแล้วนะครับ นี่เส้น
ยังยังยัง
โอ้โหโอ้ยังไม่โอ้โหสามแถวสามแถวยังยังไม่เอายังยังไม่
ยังไม่หยุดอีก
เออ
ยังยัง
โอ้โห ทั้งอ่ามีเส้นหมี่มี มีหยก บะหมี่หยกมีวุ้นเส้นมีเส้นมาม่ามีเส้นเล็ก นี่สามแถว พร้อมกับ เนี่ยอ่ะอันนี้ครบเซตแล้ว นะฮะ อันนี้เซตถือว่าถูกนะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าสำหรับห้าคน ดูดิ
ไม่ไม่ใช่ว่ามีแต่น้ำนะ
เนื้อเนี่ย
เนื้อล้วนๆเนื้อล้วนๆ
เนี่ยเนื้อหมูดูดิ โอ้โห เนี่ยตักตรงไหนก็เจอแต่หมู
ใช้หมูกิโลเนี่ย
นี่อันนี้
โอ้โห
อันนี้เนี่ยประมาณสามสองโล เนี่ย
หนังนั้นช่องเดียว
นี่ช่องเดียวอ่า อีกช่องหนึ่งก็ ต้มยำ เนี่ยนี่หูดูหมูแดง ดูหมูแดงดิ
อยากจะพูดคำว่า
มันเป็นก๋วยเตี๋ยว อืม
เออเจ้าของยืนยิ้มอยู่
นี่เจ้าของนะฮะ อ่ามาเดี๋ยวลองลองชิมชิมน้ำก่อน ชิมน้ำก่อนเลย เปิดแรก ชิมอย่างเงี้ย
รสชาติเป็นไง เยอะอย่างเดียวเปล่า
รสชาติอร่อยแต่ต้องปรุงนะถ้าใครเพราะนี่เขาทำแบบรสชาติกลางๆเลย ทำแบบกลางๆเลยแล้วก็ ความเข้มข้นของเอ่อน้ำตกของเลือดที่ผสมเนี่ยอร่อยฮะ อันนี้คือน้ำตกอ่ะเรามาลองต้มยำ โอ้โห ต้มยำไม่ต้องปรุง ใส่เส้นกินได้เลย ใส่เส้นกินได้เลย
กินโชน
มา เส้นแรก อ่ะ สุดแล้ว อันนี้คือสุดแล้วไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะทีมงานทั้งหมดรวมผมด้วยเนี่ยห้าคนเนี่ย คือไม่ไหวแล้ว เหนื่อยเป็นการที่กินที่เหนื่อยนะครับเพราะมันมันใหญ่มาก ใหญ่มากก็คือใหญ่จนแบบ ไม่ไหวสู้ไม่ไหวก็คงต้องห่อแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคุณผู้ชมคือ ทีมงานก็ไม่ไหวจริงๆก็คือยัดพยายามจะยัดแล้วเราแต่เราสู้คุณพีทอินแหลกไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณพีทกินคนเดียวสองฝั่งโอ่งหนึ่งหมดแต่เราห้าคนเราสู้ไม่ได้ต้องขอคารวะคุณพีทขอโทษด้วยที่เอ่ยนามนะฮะบุคคลที่สามแต่เขาคงไม่ว่าอะไรหรอกคุณพีทเขาใจดีอ่ะขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวโอ่งราชบุรีนะฮะถ้าใครมาเส้นนี้ตรงวัดเจดีย์เจดีย์หักนะฮะ
เจดีหัก เจดีหัก
ก็อยู่ตรงนี้จะเป็นตลาดเลยจะเป็นตลาดก็ขายตั้งแต่เช้าขายตั้งแต่เช้าอันนี้น่าจะอันนี้
ถามเลย
อันอันอันนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิดหกโมงเช้า
ถึง
ห้าโมงเย็น
โอ้โหเปิดหกโมงเช้า เปิดหกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนี่คือแสดงว่า เราคิดว่าเปิดช่วงสิบโมงสิบเอ็ดโมงหกโมงเช้านะคุณผู้ชม เกือบสิบเกือบครบสิบสองชั่วโมงอ่าฝากกันด้วยนะครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งราชบุรีบรรยากาศแบบนี้คือไม่มีห้องแอร์แต่จะเป็นบรรยากาศแบบว่าบ้านๆมากันชุดนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับ ห้าถึงหก คนไม่แพงนะฮะถูกมากฝากไว้ด้วยร้านนี้ มีของกินอย่างอื่นราคาถูกรับรองอร่อยแน่นอนการันตีเลยว่าโคตรเฉียบครับแล้วสุดท้ายนี้ฝากไว้ด้วยกับช่องลุยแหลก Channel ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวเจอกันวันนี้ ขอไปพักเหนื่อยกับก๋วยเตี๋ยวโอ่งราชบุรี
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราไปลุยต่อที่ไหนสามารถติดต่อเราได้ และสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย